มันต้องปรุงอีกทีนึงเลย
สวัสดี FC ยามดึกพี่น้อง เจ้าทำอะไรพ่อ
โอ้
กินข้าวแลงแล้ว
นั่งคั่วเป็ด
กำลังชำแหละเป็ด คั่วเป็ด ต้มน้ำเดือดน้ำร้อนอย่างดี วันนี้ใส่เสื้อสีส้มนะ สะท้อนแสง เจ้าคั่วเป็ดให้ใคร
อ๋อ ลูก เพื่อนลูกมาหา เพื่อนลูกมาเล่นอยู่ที่บ้าน
ก็เลยคั่วเป็ด เป็ดนี่
เขาซื้อมา เขาซื้อมาให้พ่อ พ่อก็ต้องทำ
เจ้าจะไปร่วมวงกับเด็กๆ วะเนี่ย
ฮะ
แม่ไม่ได้ไปทางโน้น
พ่อไม่ถ่ายหรอก พ่อถ่ายเฉพาะพ่อเลย
โอ้ คือสิอันลิเวอร์พูลนี่ต้มเป็ดได้ พอค่อยไปพูด
ไม่อยากออกทีวีบ่ ไม่อยากออกโซเชียลบ่ ออกยูทูบนั่น
เพื่อนก็อยู่หน้าบ้าน เช็ดในเด้อลูกตุเนาะ ผ้าอยู่แถวกระสอบ ก็ปรุงน้ำซุปไปให้แล้ว สุรจ้ำแจ่วเพื่อวันนี้ จ้ำแจ่วลูกชิ้นน่ะ <laughs> ไม่รู้จะจ้ำแจ่วอะไรนะ มีการไปถามกันว่าจะจ้ำแจ่วไหม ต้มเป็ดมันก็ต้องจ้ำแล้วเนาะ
เพื่อนผู้หญิง
<laughs>
พี่น้อง เพื่อนผู้หญิง
พ่อ ลูกสะใภ้นะเอาอยู่วะนะ ฮะ แจ่วเผลอซีฟู้ด
โอ้
เจ้าจะเลือกไหม หรือว่าเจ้าอยากให้ไอเดียเป็นผู้หญิง อันไม่ต้องพูดดังนะ พูดเบาๆ เพราะว่าเพื่อนลูกนะเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิง
ไม่ต้องพูดดัง แต่ความจริงแม่ก็อยากให้มันเป็นผู้หญิงอยู่
เอาไปเลย เปิดพัดลมบ่
ปวดพัดลมพัดไฟ
มันฮ้อนเกินนะพ่อ
เพื่อนผู้หญิง แต่ถ้ามันเป็นผู้หญิงก็ดีได้เพราะมันจะไม่ดื้อนะเนาะ แต่มันผัดไม่เป็นผู้หญิง นี่มาลากอันนี้ไปแน่เด้อ เอาไปไว้ทางหลังเขา มันยังเรามากิน ก็คั่วก่อนนะพี่น้อง ชำแหละ หลกขนนะ ถอนขน หลกขนว่ะ ถอนขนก่อน ส่วนหม้อต้มน้ำซุปก็อยู่ทางโน้นนะ ปรุงไปให้เรียบร้อยแล้ว รอแต่เอาต่อนไปใส่
ให้ตรงนี้เป็นคนชำแหละ
ว่า
พ่อเป็นคนหลก
เออ เจ้าเป็นคนหลก
ฮะ
เอ็ดโลดได้ลุงนี้ บอกลุงนี้อาบน้ำแล้ว
โอ้
ลุงนี้จะรอปิ้งหูมัน โอ้ ค่ำมืดนี่เนาะ เด็กน้อยที่แรกมันบอกว่าจะไปหาไก่มานะ มันสงสัยมันไม่มีไก่
เอ๊ะ ไอ้สิงห์นี่
อ่ะ พี่น้อง การไปซื้อเป็ดมาเขาก็จะลงขันกันนะ ไม่ใช่เงินคนใดคนหนึ่งนะ ส่วนเครื่องปรุงก็ที่บ้านพ่อแม่มีเนาะ ข่าเขาก็ไปขุดเองนะเมื่อกี้ ไปจนเกือบครึ่งชั่วโมง ที่หน้าบ้านลุงนี้ดินมันแข็ง
โอ้ย ก็
มากระตังก็มีเฮ้ย กระตังมันไม่นั่ง หม้อ อันนี้หม้อลวกนะพี่น้องนะ ลวกเป็ด อู้ ขนเล็กมันเยอะเนาะ ขนเล็กมันเยอะนะพี่น้องนะ ต้องค่อยดึงออกให้หมด มันจะได้อร่อย ดีนะ เด็กๆ เขาไม่กินลาบกินก้อยเนาะ เขาจะซดน้ำร้อนๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวดึกๆ เราก็จะออกมาจอบเบิ่งนะ <laughs> แล้วก็บอกให้เด็กๆ โทรบอกพ่อแม่แล้วนะ ตั้งเลย ตั้งเลย ลุกแล้วบ่ ไฟ ก็สำหรับน้ำจิ้มก็จะเป็นซีฟู้ดนะพี่น้องนะ ตำพริกสดใส่กระเทียม น้ำตาล น้ำปลา มะนาว
ย่าเราบอกมอย
เอาไปเททิมเนี่ย มันละโละมาน้อยนะ เวลาผ่านไปพี่น้องเอ้ย ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะ เป็ดก็เป็นตาอยู่นะพี่น้อง ตัวบักใหญ่บักเอฟ
ถ้าพี่น้องมาเนี่ย
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กินด้วยกัน
ไม่ต้มให้กิน
ไม่ต้มให้กิน
วงเล็บ
มันจะ
มันจะสร้างเดียว อีกอย่างเป็ดมันก็ราคาแพงๆ นะพี่น้อง มันตัวใหญ่อะนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆ เขาซื้อมากิโลละเท่าไหร่ ที่สำคัญไม่ใช่ว่ามันแพงซื่อๆ เลยพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญมันจะผิดใจกันเนาะ อ่ะ คลิปนี้สั้นๆ พี่น้องพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ